สวัสดีครับ เทศบาลตำบลสันผักหวาน ร่วมกับชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้าน ชมรมผู้สูงอายุตำบลสันผักหวาน กลุ่มสตรีแม่บ้าน และเกาะพ่อแม่พี่น้องในตำบลสันผักหวาน จะได้ร่วมกันจัดกิจกรรม งานสืบสานประเพณีปีใหม่เมือง ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขึ้นนะครับ ณ อาคารอเนกประสงค์สนามกีฬาเทศบาลตำบลสันผักหวาน กิจกรรมจะประกอบด้วย งานส่งน้ำพระสระเกล้าดำหัวผู้สูงอายุ สาธิตศิลปะวัฒนธรรมภูมิปัญญาพื้นบ้าน และก่อพิธีมอบรางวัลผู้สูงอายุดีเด่น ประจำหมู่บ้าน และการแข่งขันลาบพื้นเมือง การประกวดแสดงประกอบเพลง ดังนั้นพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ในเขตเทศบาลตำบลสันผักหวาน และตำบลใกล้เคียงจะไปลืมนะครับ สิบสอง เมษายนนี้เฮามาสืบสานประเพณีปีใหม่เมืองของเทศบาลตำบลสันผักหวาน แปดโมงเช้าเป็นต้นไปนะครับ ณ อาคารอเนกประสงค์สนามกีฬาเทศบาลตำบลสันผักหวานนะครับ ขอบคุณครับ